ถือปลาอยู่ครับแต่ว่ามันยังตายเบิดพี่น้อง ปลาขาวบ่ตายมันนะ ปลากระเดิดแล้วมันตาย ปลาแดกปลาเฮ็ดปลาแดก สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งไฟซักยามดังครับมื้อนี้ตอนแรงๆครับ ไฟซักลงคายไปครับ เทียกอยู่บ่พอ เข่งกัน น้ำมันเศร้าเลิกกับตัวนี้ท่วมหัวอยู่บ่
อ๋อ
ฮะ
บ่ ที่ว่าท่วมอยู่เขาลงปลูกอ้อยแล้ว เขาลงแล้วตะกี้ ปลูกอ้อยแล้วเนี่ย
น้ำพุลงสู่ปูอ้อยน้ำลงหลายแล้วครับ ให้สักยามดังไปกินแรงครับ พอได้กินอยู่แล้วพี่น้อง ปลากระเดิดลายครับไฟนี่ อากาศยามแรงๆครับตะเวนพร้อมสิตกดิน อื่นเช้าค่อยสิมายามใหม่ครับ ปลากระเดิดลายตัวนะ นี่ใส่ไว้ตั้งตอนไหนเนี่ย
เอาเสาเลย
ใส่มื้อเช้า
หอดไม่ใช่เลย เห็นฝาบ่อนมาเบิ่งมันบ่อนดีเลย เอาอย่างไม่ใช่เลยกินแรงกันนะว่า ไอ้นี่ก็ปลากระเดิดมันเสียง ปลาขาวผู้หลายตัว ถือจะแซ่บที่กันนะ
ติดแต่ปลากระเดิดปลากระเดิดปลากระดีพี่น้องปลากระเดิดปลากระดีอันเดียวกัน อากาศยามแรงๆพี่น้อง
ไม่ได้ซื้อแรงด้วย ไม่ซื้อเขา ซื้อเขาก็บ่มีเงินแจกเขาปานนั้น
อากาศยามแลงได้ปลากลับไปปิ้งครับบรรยากาศยามแรงๆครับพี่น้อง มื้อเช้าค่อยมายามใหม่ครับ ปลาเค็งก็มีบ้านตาย ส่วนหลายเป็นปลากระเดิดครับ ได้ปิ้งหนึ่งครับ ลุงสูบน้ำใส่อ้อยครับนะ ไปเถอะผม น้ำลดลงปลากะ ติดขายติดม่องมาครับ เงินใคร เงินเสาร์ค่อยมาเบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายกับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ครับนี่มาอยู่ ออกมาหน้าครับ เถียงบ่าวหนองบัวครับพี่น้อง ออกมาหน้าครับพญศักดิ์ครับมาเบิ่งพญศักดิ์ ยามด่างครับยามด่างยามม่องครับ มาแล้วครับพญศักดิ์ ลงน้ำแล้ว ตอนเช้าครับพี่น้อง ถือลายครับแต่มีแต่ปลาตาย ไม่ใช่ดีไปเฮ็ดปลาแดก ปลากระเดิด
ตายแล้วแต่ที่ไม่อยากไม่ทำหิว เป็นเน่า โอ้ยมีแต่ปลาตาย ปลาสดนิดหน่อย มีแต่ปลาที่ปลาแดกปลานี่ มันเป็นปลาแดกขึ้นแล้ว
ถือลายมันแหงตายมันเน่าบ่
เออ ได้ปลาแดกขึ้นแล้ว เราผากเลย นี่จะปลากระเดือด เขาหน่อย
ถือลายอยู่ครับแต่ว่ามันแหงตายเบิดพี่น้อง ปลาขาวบ่ตายมันนะ ปลากระเดิดแล้วมันตาย ปลาแดกปลาเฮ็ดปลาแดก
ไปสดไปปิ้งกิน ขึ้นไปขึ้น มันทางเรียนการเลยบ่ได้ขึ้นไปเสีย
ตัวไม่เคยไปใส่
คุณ มันท่านเคยขึ้นไปเทิงๆบุตรเสีย แต่ไปเริ่มหน้าเฮานี่ก็ลงไปหน้ามีเข็ม มันได้ลงไปเทิงมันได้ขึ้นไปเทิง เขาก็สิใส่คือกันนะส่วนดูงาม ปลาตาย ปลาเข็งบ่ตายป่นกินป่นยังไง บ่ได้ปลาเข็งปลดถิ่มตั้งหลายตัวอยู่หน้าที่เขียน เฮ็ดแนวอื่นกินอยู่บ่แซ่บ ปลาเข็งกลางหลาย ป่นเป็นพอกินอยู่
ครับพี่น้องผลงานของเช้าครับ ส่วนหลายจะเป็นปลาเน่า แต่ปลาสดก็สิได้จักปิ้งอยู่ครับ สดๆอยู่ครับ พวกปลาขาวสิสดอยู่ครับ แต่ว่ากระดีตายกระดีส่วนหลายเน่า เฮ็ดปลาแดกครับ นี่สดปิ้งได้ครับ ปลาขาว ขาวหน้าบ่พอแบบนี้เขาเอิ้นปลาขาวหน้าบ่
ปลาแดง
ปลาขาว ขาวพอได้ปิ้งครับ สดอยู่ครับ มีพี่บูมานำตัวนี้ บูบูตัว ครับพี่น้อง พอได้กินครับ ปิ้งปลาขาว ตอนนี้นี่ กำลังไข่ครับ แล้วก็ดีเน่าบัด ก็ตายไว้แต่ผมว่าย่ำแรกก็ยังด่ายามอยู่ยังตาย ไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเข้าบ้านครับ ปลาก็ได้ ประมาณนี้ครับ หลายอยู่เลยพี่น้องแต่ว่านั่งเน่าหลายครับส่วนหลายเน่า เฮ็ดปลาแดกครับอาจจะพอได้ปิ้งอยู่พี่น้อง เข้าบ้านครับพี่น้อง ครับคุณยายเฮ็ดกับข้าว ให้กิน ครับพี่น้องก็มาถึงบ้านแล้วครับปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลาขาวครับ อู้หูเฮีย ตกกี่เท่าแล้ว ตกกี่เท่าแล้วคุณยาย
เองแล้ว
ล่างให้แน่นี่ โดดลงกี่เท่าแล้ว
ไปพริกอหย่างไว้ว่าบันหัวเก่าใจ
เออโห
โอ้ย ผู้เห็ดคลิปก็ได้ หอนซ่อนจัดแต่เนาะ
โดด ลงกี่เท่าไว้ไปหนึ่งเลย
จักโตล่ะ
สอง
ว่ามันหลายกว่านั้นสิมันคือหลายคนนี้มันมีสองคนนี้ พริกต้องพยายามสั้นลงทั้งหันนั่นมันปุ่นนะ ที่มันท่านได้พ่อพริกหรอก มันไปพริกไว้โพด
ว่าพริกยังไงไฟแห้งป่านนี้คุณนะแต่ป่านนี้ยังสิใหม่แล้วสิใหม่ก่อนสุกขึ้นมา
ยังอยู่ที่บ้านไฟอ่อน
ไฟแห้งไฟแห้งไฟแห้ง เป็นปลาขาว กับปลาเค็งครับ กินข้าวเช้า ย่าเฮ็ดหยังไว้กินบุนี่ แกงหน่อไม้ฝีมือคุณยายครับ เบอร์กับข้าวเช้าพี่น้อง
อย่างน้องไม่ใส่ผักหวาน
ใส่ก่อน
ใส่ผักหวาน
แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน
ระวังเลยตักไว้พญาสักก่อน ใส่เราไปกิน
จะป่าเน่า
ใส่ยังไงก็ได้ใส่เห็ดปลาแดก
ยอมมันเหมือนจะมันครับ หอมเลยพี่น้อง นะครับ ลาไปส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศกับข้าวก็ ปิ้งปลาแกงหน่อไม้ครับ ประมาณนี้ครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับรอเบิ่ง ว่าคลิปหน้าสิเป็นหยังเนาะครับเนาะมื้อนี้พยายามด่างกับพ่อใหญ่ศักดิ์
ออกไปของเก่าเนี่ย
ไปหม้องเก่าบ่
เออ ต้องไปน้ำคนนะ
สำหรับพี่น้องก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้ พาเบิ่งบรรยากาศออกไปนายามเช้าเนาะครับพยายามด่างกับพ่อใหญ่ศักดิ์แล้วก็ กลับมาเฮ็ดกับข้าวกิน ปิ้งปลาขาวนา ปลาเข็งแล้วก็ แกงหน่อไม้คุณยายครับ หนองบัวสิไปธุระทางอื่นพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีสวัสดีครับ